พี่ขับเหยียบอันนี้ให้หน่อยได้ไหมครับเอารถแมคโครเหยียบอันนี้ให้หน่อยได้ไหมผมจะทดสอบว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า เขาบอกว่าแข็งแรงมากตัวนี้เนี่ยดูดินี่คือลากพื้นดินพื้นอะไรมาก็แบบล้อยังลื่นเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับครับผม เอาไปซื้อน้ำแบ่งกันนี้ครับ ครับผม เฮ้ยแต่มันไม่แตกเลยนะคือตัววัสดุมันแบบไม่แตกเลยนะไม่แตกอ่ะมันก็แค่บุบ
แค่ซิป
แค่ซิปขาดนะแต่ว่าตัวนี้ไม่แตกไม่มีตัวไหนที่เป็นรอยแตกเลยแต่ก็เดือดอยู่อะรถแมคโครนี่คือแข็งแรงมากมาเปิดดูข้างในดีกว่า นี่ โอเคนะยังสะอาดเหมือนเดิมเดี๋ยวจะลองแบบ ดันกลับไปเหมือนเดิม นี่ยังกลับมาเป็นรูปเดิมได้ครับแล้วล้อมันนี่ไม่พังด้วยนะเมื่อกี้โดนแรงกดนี่ล้อไม่พังด้วยสภาพอย่างนี้เห็นนะครับตอนขับแบ็คโฮนี่รู้สึกว่าอันนี้มันแข็งไหม
กระดก
แข็งกระดกเลยนะแบ็คโฮกระดกอ่ะ